สอนจัดทีมกายภาพแฝดเล่นแบบมันๆทะลวง meta สู้ได้เกือบทุกทีม จะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
และนี่ก็จะเป็น line up ห้า ตัวละครที่ผมใช้ในการเล่น ranking ระดับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไปจนถึง แปดพัน นะนะ เพราะว่านี้มันจะเป็นช่วงวันเสาร์นะครับที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่สู้ได้เกือบเกือบทุกทีมใน ranking นี้นะครับ แบบมีสูสีบ้างมีแพ้ชนะบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต้องบอกก่อนนะครับผมว่าใน ranking ที่ผมเล่นเนี่ยแหวนมันจะต้องแน่นนะครับ ถ้าแหวนไม่แน่นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะ ต้องบอกว่าพลังแหวนเนี่ยมันก็ช่วยไว้จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวของอ่าคู่ต่อสู้นะครับที่ผมเจอเนี่ยแหวนคนอื่นเขาก็แน่นเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเปิดสถิติให้ดูกันนิดนึงนะฮะ เอาสถิติโจมตีก่อนนะครับ ก็ผมเนี่ยมีการได้ไปเจอกับทีมกายภาพบ้างนะครับ เจอทีมยายสปีดบ้าง เจอทีมกายหงิดเกลิดัส ซี หก นะครับ อ่ะแล้วก็มีแพ้บ้างนะครับ อ่ะมีชนะทีมเอลิเซียลิงกายภาพอะไรอย่างเงี้ย มีแพ้ สองสาม ตาติดก็มีนะครับ ชนะกายหงิดสองรอบนะฮะ ตรงนี้แพ้สองรอบนะครับ แล้วก็ไล่มาตรงนี้คือชนะรัวๆฝ่าแนวต้านครับ อ่ะ อันนี้คือให้ดูสถิติคร่าวๆก่อนนะครับ มาดูฝั่งป้องกันกันบ้างนะครับ ฝั่งป้องกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีแพ้มีชนะนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเจอทีมเกือบทุกรูปแบบนะครับใน meta ตอนนี้นะครับ ทั้งถึกทั้งเวทโควิด เวทยอนฮีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสลับสลับกันไปประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูแล้วกันนะครับว่า ห้า ตัวละครนี้นะครับ ตัวไหนเนี่ยมีรายละเอียด detail ยังไงบ้างที่ควรจะเป็นจุดที่เราโฟกัสนะฮะ เริ่มจากตัวละครแรกครับ คายครับ เป็นตัว damage หลักนะครับ ที่เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นตัวที่เราจะจอง skill แล้วก็โถม damage เข้าไปในช่วงต้นเกม เพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ยอ่อนแอหรือว่าเลือดเหลือน้อยที่สุด สิ่งสำคัญของคายครับ เราจะต้องทำ critical ให้ใกล้ เจ็ดสิบสาม ที่สุด และจุดอ่อนใกล้ หนึ่งร้อย ที่สุดนะครับ และบังคับว่าเป็นเซตจุดอ่อนเลยนะครับ อาวุธของผมเนี่ยจะใส่คีหนึ่งชิ้น จุดอ่อน หนึ่ง ชิ้นนะครับ เสื้อก็แน่นอนครับว่าตัว damage หลักก็ต้องโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับสำหรับคายเนี่ยเราสามารถทำ speed ให้มันเป็นตัวแรกๆของทีมได้นะ เพราะว่าเวลาที่คายออกไปตีนะครับ แล้วก็ skill ไปอะไรเงี้ยพอมันนับสองครั้งโซ่มันก็เด้งทำให้เราสามารถที่จะ burst ฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่จุดสำคัญของคายใน patch นี้ครับ คือตัวละครของคายเนี่ยมันยืนไม่ค่อยไหวครับ ด้วย Void Shield สี่ ครั้งบวก สี่ ครั้งเนี้ยมันแทบจะแบบ ยืนไม่ได้ใน patch นี้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของคายคือแหวนอำนาจนะครับ คุณควรมีแหวนอำนาจครับ อย่างน้อย ห้า ดาว หก ดาวอะไรก็ได้นะครับ และถ้าให้ดีมากๆ คุณจะต้องซ้อนแหวนอมตะเข้าไป เพื่อให้คายเนี่ยยืนเล่นได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ยุคนี้เนี่ยสำหรับคายเป็นตัวละครที่เอาตัวรอดยากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแหวนของคายเนี่ยจะต้องเป็นแหวนที่ดีมากๆ ก็คืออำนาจซ้อนอมตะนั่นเองนะครับ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆก็อาจจะเป็นตายเกิดอ่ากับอำนาจซ้อนกัน หรือว่าเป็นตายเกิดซ้อนกับอมตะอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัว damage หลักของทีมกายภาพเรา ตัวละครต่อมานะครับก็คือ Bruns and Bunsel หรือว่าเจ้าแฝดเด็กเนี่ยแหละนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้จะเปิดถึง ซี หก นะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ ซี ศูนย์ คุณก็เล่นได้เลยนะครับแต่สิ่งสำคัญของแฝดอย่างแรกเลยนะครับอัพ skill ให้มันด้วยครับ Passive Skill ถ้าไม่อัพเท่ากับกากนะครับผมอ่าแล้วก็ skill สองถ้าอัพได้ก็จะดีเพราะมันจะมีเร่ง turn ด้วย ส่วนตีธรรมดากับ skill หนึ่งนะครับอาจจะยังเว้นไว้ก่อนได้นะครับแต่ถ้าอัพได้ก็ดีครับสำหรับ skill หนึ่งเนาะอ่ะสำหรับแฝดเนี่ยจริงๆมันก็จะเล่นได้สองแบบครับแต่ว่าแบบที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นแฝดเซตจุดอ่อนนะครับที่จะทำ damage ไปควบคู่กับคายนั่นเองครับคือ damage ของแฝดเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่ากับคายหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบเจาะเกราะอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่ามันก็พอจะหวังผลได้บ้างนะครับก็จะทำอัตรา cri เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับหรือใกล้ร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จุดอ่อนก็เช่นเดียวกันใกล้ร้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ speed ผมไม่ทำเลยนะครับแล้วก็ตัวของพลังโจมตีกายภาพก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ gen เกราะให้เรานะครับอ่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีพลังโจมตีกายภาพเยอะการ gen เกราะก็จะยิ่งหนานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแฝดเนี่ยพลังโจมตีกายภาพก็เป็นอีกหนึ่งค่าที่สำคัญนะครับใครยังไม่ได้ดูไกด์เต็มของตัวละคร Bruns and Bunsel สามารถไปดูในช่องได้เลยนะครับอุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับอาวุธก็จะเป็นจุดอ่อนหนึ่งชิ้นครับอัตรา critical หนึ่งชิ้นแล้วก็เสื้อเป็นโจมตีสองชิ้นไปเลยนะครับสำหรับแฝดเนี่ยแหวนเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องซ้อนแหวนได้นะครับคุณเลือกเป็นอมตะก็ได้หรือจะเป็นแหวนแดงครบรอบสองร้อยวันก็ได้หรือจะเป็นแหวนตายเกิดก็ได้นะครับจริงๆถามว่าเวลาผมปะทะกับตัวของทีมกายภาพด้วยกันนะครับแหวนตายเกิดที่ซ้อนอยู่ตรงนี้ช่วยได้มากไหมนะครับก็บอกตรงๆว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเนี่ยแฝดมันตายด้วยคายครับแล้วเกิดขึ้นมาด้วยแหวนตายเกิดเนี่ยมันโดนโซ่ตกตายต่อเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแหวนตายเกิดที่ดาวน้อยนะครับสี่ดาวเท่านั้นนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยสักเท่าไหร่แต่ก็เหมือนเพิ่มโอกาสนิดนึงเพราะบางจังหวะก็รอดมาได้นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีแหวนซ้อนแบบนี้นะครับคุณสามารถใส่เป็นพวกแหวนสถานะได้เลยนะครับเพราะว่าแฝดเนี่ยมันตีสองฮิตก็สามารถลุ้นสถานะได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Bruns and Bunsel นะฮะต่อมาครับก็คือคางุระครับน้องคางุระเนี่ยตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ผมจะใส่เป็นเซตหมอผีเนาะตัวนี้ไม่หวังอะไรมากครับทำ Attack เยอะๆแล้วก็เข้าเป้าเยอะๆเท่าที่จะทำได้นะครับก็เพิ่มโอกาสในการตัด heal เพิ่มโอกาสในการ ทำให้ศัตรูเป็นหินนะครับแล้วก็ทำให้น้อง Attack สูงสูงเข้าไว้นะครับใส่เป็นเซตหมอผีแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ผมก็คือแอบยำ speed มานิดนึงนะครับแต่ว่ายังเป็นเซตหมอผีอยู่นะถ้าเกิดปรับได้ก็อาจจะเป็นเข้าเป้าสองชิ้นอะไรเงี้ยอาจจะ work กว่าเวลาที่แบบไปเจอทีมถึกที่เขาแบบทำไพ่ทำรีน่าอะไรที่มันแบบต้านเยอะๆเข้ามานะครับส่วนคางุระเนี่ยเราจะเล่นแค่แหวนอำนาจพอนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะโดนเฟย่าปั่นสองดอกถ้าเราใส่แหวนอมตะนั่นเองนะครับก็เลยแนะนำว่าแหวนอำนาจวงเดียวก็พอนะถ้าเกิดมีดาวสูงๆได้จริงๆก็โอเคนะเพราะว่ามันก็ยื้อ turn ได้ค่อนข้างดีอันนี้ผมก็ใช้ห้าดาวแล้วก็ซ้อนเป็นอัมพาตเอาไว้นะครับเกือบลืมบอกไปนะครับเวลาเจอทีมกายภาพด้วยกันนะครับตัวที่ล่อ damage ของผมเนี่ยจะเป็นบรันส์แอนด์บรันเซลนะก็คือล่อ damage นี่หมายถึงว่าคายเนี่ยมันจะมี passive อีกาใช่ไหมมันจะไปเพ่งเล็งตัวละครที่ Attack สูงสุดนะครับตัวบรันส์แอนด์บรันเซลเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถล่อโซ่คายได้ค่อนข้างดีเพราะว่า skill ของคายเนี่ยมี skill ทะลุทะลวงแค่ skill เดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่มันติดอำนาจแล้วมันมีอมตะเนี่ยมันก็จะแบบรับ damage ฟรีๆได้เลยนะครับก็เลยจะให้แฝดเนี่ยเป็นตัวล่อโซ่คายนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียนิดนึงครับก็คือถ้าเราใส่แหวนอมตะนะครับมันก็จะมีโอกาสโดนซ้ำแล้วก็โดนลบ buff ไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันเอาไว้นะฮะอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัว carry หลักเล่น late game ได้เก่งมากๆอยู่ทีมเวททีมกายทีมถึกมันก็เก่งนะครับนั่นก็คืองอคงหรือหลายๆคนเรียกกันว่าไอ้แฝดสามนะครับเพราะว่ามันแยกร่างออกมาสามตัวสำหรับลิงนะครับงอคงเนี่ยก็สำหรับผมเนี่ยจะเล่นเป็นเซตจุดอ่อนนะครับแล้วก็ใส่เป็นจุดอ่อนร้อยลดความเสียหายสี่สิบสองครับมีบล็อกติดมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเอาไว้ลุ้นโชคนะครับแล้วก็ Attack เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นั่นเองนะครับเพื่อให้ฮิวแรงเด้งเลือดแรงนะครับอุปกรณ์นะครับจะใส่จุดอ่อนหนึ่งชิ้นครับแล้วก็โจมตีหนึ่งชิ้นครับเสื้อจะเป็นลดความเสียหายนะครับลดความเสียหายพวกออฟลองลองดูเอาเองละกันนะฮะว่าอันไหนที่มันใกล้เคียงกับของผมบ้างนะฮะส่วนแหวนครับสำคัญเหมือนกันฮะตายเกิดเนี่ยอันนี้คือแหวนประจำตัวของลิงเลยนะครับต้องมีตายเกิดครับตายเกิดของลิงนะครับสามารถยัดออฟรองนะครับจะเป็นบล็อกเป็นอะไรก็ได้หรือจะเป็นแหวนโล่ป้องกันแบบผมก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยคือผมยัดแหวนกำแพงเหล็กเข้าไปนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เริ่มต้นเกมมาเนี่ยลิงจะมีหลอดขาวเด้งขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยบางคนเขาเล่นเปิดด้วย skill ใหญ่ๆแบบพวกยอนฮีระเบิดเงี้ยเราก็จะพอรับ damage ได้บ้างเป้าหมายหลักๆของการเล่นลิงใน phase แรกเนี่ยก็คือการเด้งเลือดนะครับเราเนี่ยจะทำให้การเด้งเลือดเนี่ยไม่ได้ใช้งานเร็วเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นลิงเนี่ยมันจะต้องถึกประมาณหนึ่งเพื่อให้แบบเอ้ยเลือดตัวเองไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วยื้อ fight ไปได้นิดนึงแล้วค่อยกลับมา heal อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดีมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหงอคงที่ผมใช้นะฮะและอีกหนึ่งตัวครับที่ผมมองว่าสำคัญมากๆใน meta ปัจจุบันคือ เอส ครับ เอส เนี่ยหลายๆคนอาจจะเล่นเป็นเอลิเซียนะครับแต่ว่าตอนที่ผมเล่นเป็นเอลิเซียเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเจอกับทีมถึกทีมไกหงิดอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ไหวจริงๆครับอ่าแต่ว่า เอส เนี่ยจะเป็นตัวที่แก้ปัญหาตรงนั้นได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า เอส เนี่ยเป็นหน้าที่ในการตัด heal นะครับของศัตรูแล้วก็ลดเกราะได้ด้วยเหมือนกับเอลิเซียนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดบล็อกได้ด้วยแปะกายภาพเบาบางได้ด้วยทำให้ damage ของฝั่งเราที่เป็นกายภาพเนี่ยแรงขึ้นแล้วก็ยังสามารถที่จะตัด heal ได้ซ้ำอีกแล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ skill เพลงดาบผ่าจันทราเนี่ยมันแอบดีมากๆใน patch นี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันสามารถที่จะฆ่าแฝดได้เลยนะครับคือโดยปกติเนี่ยแฝดนะครับมันจะชอบไปติดอำนาจแล้วมันก็จะอมตะสอง turn แล้วมันก็ยืนนานตอนที่ skill นี้ทำงานนะครับแต่ว่าไอ้ skill ล่างของเอสเนี่ยมันสามารถที่จะเร่ง turn ก่อนแล้วมันค่อยสับนะฮะอ่ามันเลยทำให้พอแฝดเลือดเหลือหนึ่งปุ๊บโดน skill นี้เข้าไปตายทันทีนะครับอ่าเอสก็เลยมีข้อดีอยู่ตรงนี้นะครับ skill ของเอสถามว่าเกลือไหมจริงๆมันมีความกึ่งเกลือกึ่งไม่เกลืออยู่พอมันใช้ skill เนี่ยมันก็ดีแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้ในจังหวะที่มันตรงหน่อยนะครับอ่า skill ถือว่าไม่ได้เกลือขนาดนั้นทุกคนมันล้างให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ว่าเอสเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่า ซี หนึ่ง ซี ศูนย์ เนี่ยคุณก็หยิบมาเล่นได้นะแต่คุณควรจะอัพ skill สองกับ skill passive ให้มันเพื่อที่จะมีลดเกราะแล้วก็มีโล่ที่หนาแล้วก็มีลดบล็อกที่มากขึ้นแล้วก็ขจัด debuff ให้เพื่อนด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ S เนี่ยผมจะใส่เป็นเซตบล็อกนะครับแล้วก็ใส่ลดความเสียหายสองชิ้นเลยนะครับให้มันยืนได้นานๆครับ S เนี่ยการป้องกันตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำตัว skill เนี่ยมีมาให้แค่อำนาจอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ S ถึกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็จะใส่เป็นลดสามสองบล็อกเจ็ดแปดนะครับแล้วก็อ่าส่วนของอาวุธเนี่ยจะเป็นเลือดหนึ่งชิ้นแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้นความสามารถของโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้นก็คือเรื่องของโล่นี่แหละเพราะว่าโล่ที่เกิดจากตัวของอำนาจเนี่ยมันเสกตามพลังโจมตีกายภาพของตัว S นั่นเองนะฮะก็เลยใส่โจมตีหนึ่งชิ้นส่วนเสื้อก็ตามสูตรครับลดความเสียหายสองชิ้นแหวนนะครับแหวนเนี่ยคุณสามารถใส่เป็นแหวนตายเกิดก็ได้นะครับเพราะว่าอุตส่าห์บิวเอสมาในทางที่ถึกแล้วหรือจะใส่เป็นแหวนอมตะก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่มีเลยนะครับส่วนออฟรองหลักๆที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นโล่แดงนะครับอ่าโล่แดงก็คืออ่าคล้ายๆแหวนสองร้อยวันที่มันเสกเกราะตามตัวของพลังโจมตีเนาะอันนี้ทำไมถึงใส่ตัวนี้เพราะว่าเราสามารถโยกไปใส่ตัวอื่นได้ผมก็เลยเอานี้มาใช้ก่อนถ้าใครมีตายเกิดแล้วแบบอะไรถึกๆเนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันอ่ะขอทวนเรื่อง C กันนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครไหนบ้างที่ต้องใช้ C สูงๆนะครับตัวละครที่สำคัญสุดคือคายควรจะ ซี หก แล้วก็ซุนหงอคงควรจะ ซี หก นะครับส่วนที่เหลืออีกสามตัวนะครับแฝดกับ เอส เนี่ยผมมองว่า ซี ศูนย์ คุณก็สามารถเล่นได้เลยขอแค่อัพ skill นะครับส่วนคางูระขั้นต่ำ ซี สอง แล้วกันเพราะว่ามันจะมีเด้งเลือดครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบพูดในมุมที่แบบว่าโอเคคุณอยากจะประหยัดเรื่องของตัวละครที่สุดแบบ C เราไม่ถึงอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้แต่ว่าคายกับลิงเนี่ยมันเป็นตัว carry ต้นเกมกับ late game คุณควรจะทำ C ให้มันสูงเพราะว่าความสามารถของ ซี หก เนี่ยมันแรงนะครับแล้วก็มันคีตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากต่อมาสัตว์เลี้ยงครับน้องยูครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆใน patch นี้เลยนะครับยูเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ตัด heal และ combo กับเอสได้อย่างดีเวลาสู้ทีมถึกโอกาสชนะของเราจะมาก ขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะลด def ศัตรูได้ด้วยศักยภาพนะครับของยูเนี่ยสามารถทำเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยนะครับให้ตัวของลิงคางูระแฝดอะไรเงี้ยฮิวแรงขึ้นเกาะหนาขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถามว่าถ้าไม่มียูสามารถใช้อะไรได้บ้างคุณสามารถใช้เป็นอีรินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอีรินก็ช่วยให้คางูระแฝดเสกโล่ฮิวแรงขึ้นแล้วก็คายก็แรงมากๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่ช่วยให้ลิงฮิวแรงขึ้นนะมันจะช่วยให้ลิงฮิวแรงขึ้นได้จากแค่ศักยภาพเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าจะใช้ ยู หรืออีรินแต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าเล่น เอส แล้วใส่ ยู มันจะได้แบบกดฮิวศัตรูได้แบบสุดๆไปเลยนะครับทีมนี้จะเป็นทีมที่ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตาที่เราเจอกับยายสปีดกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมาถึงยายสปีดเหยียบไปก่อนครับและตอนนี้คางูระผมตายและฮิวขึ้นมาได้แค่แปดร้อยนะเพราะฝั่งตรงข้ามก็เล่น เอส เหมือนกันนะครับแล้วเราทุบกลับไปครับติดหินนะโชคดีครับติดเฟย่าได้ครับและฝั่งเขาเซมบงซากุระเข้ามานะครับชิวๆครับเขาใช้กายภาพเบาบางแต่ฝั่งเขาไม่มีตัวกายภาพนะครับและเราถล่มเข้าไปครับนี่เห็นไหมคายตัว carry หลักเราเราจะต้องรีบไปทำ damage ให้เร็วที่สุดนะครับผมอ่ะและนี่ครับสับเข้าไปอีกหนึ่งดอกเห็นไหมแฝดสับแรงมากและคายรูดไปสอง skill นะตอนนี้หมดหน้าที่คายและรอให้คายออกไปตีธรรมดาเรื่อยๆนะครับไม่ติดสถานะก็โอเคแล้วนะครับโดน damage ฝนเข้ามาครับและคายออกไปตีซ้ำตีซ้อนนี่เห็นไหมฮะ damage มันจะมาเรื่อยๆจากการตีและตรงนี้เอสเราสับเข้าไปครับเร่ง turn ไปด้วยลิงเขาตายหนึ่งชีวิตเฟย่าเขาตายเรียบร้อยฮะแล้วเรายืนหนาๆครับลิงเขาเป่ากลับมาและเรียกพวกมาสามตัวเหมือนเดิมครับเรายังไหวครับแล้วเราสับไปครับและแฝดเราสับฟึบเข้าไปครับโอ้โหแต่ไม่ตายครับไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ครับยอนฮีหลับเข้ามาแล้วฉีดเข้ามาครับเรียบร้อยลิงเราล่วงหนึ่งชีวิตเช่นเดียวกันแต่คายเราตีโซ่ลงไปครับยอนฮีเขาตายนะครับและเอสเกิดมาครับและจังหวะนี้ครับแฝดสับเข้าไปครับโอ้โหหมื่นหกและชุบคางระขึ้นมาพร้อมเตะเกาะแล้วคายตายพอดีแต่ว่ามีแหวนซ้อนไม่เป็นไรลิงเขาเป่าเข้ามาครับโอ้โหโดนหมดห้าเป้าครับเกือบตายครับแต่ว่าตัวเกาะของแฝดช่วยไว้แล้วลิงเราเป่ากลับครับทุบไปเหมือนกันครับและลิงเราทุบไปมีเลียเขาล่วงครับ และลิงเขาครับกระบองเข้ามาครับโอ้โหเจ็บๆแต่ว่าแฝดเราตายเกิดขึ้นมาครับจังหวะนี้เรียบร้อยแฝดตายเกิดขึ้นมาแล้วก็ล่วงต่อและคายลูดไปครับจังหวะนี้และเรียบร้อยครับเก็บริงไปได้แบบสวยๆประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือตอนที่เจอกับทีมยายสปีดนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของแฝดเนี่ยมันจะทำการ gen เกาะได้เยอะมากๆนะครับและทำให้ฝั่งเราเนี่ยยืนได้ค่อนข้างดีนะครับผมมาต่อกันที่ตอนเจอทีมถึกกายหงิดกันบ้างครับก่อนหน้านี้ผมเล่นเอลิเซียแทบไม่มีภาพชนะกายหงิดเลยนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเอสเนี่ยเกมเปลี่ยนเล็กน้อยครับกายหงิดเปิดฮิลอลิสมาก่อนนะครับและลิงเราทุบไปที่เกลิดัสเอสเราสับเข้าไปชิวๆและกายเรา skill เข้าไปครับแรงๆหนึ่งทีแต่ว่ากายหงิดบอกคันๆครับไม่เป็นไรแฝดสับเข้าไปแล้วลิงเขาเป่ามาครับแปลงร่างเหมือนกันครับจังหวะนี้ลิงแยกร่างกันหมดนะครับและฝั่งเราครับคายติดไปนะครับไม่เป็นไรคังระตัดฮิวให้ก่อนแต่ว่าตัดฮิวแทบจะไม่ติดเลยนะครับแปะได้แค่กายภาพเบาบางนิดหน่อยและเอลิเซียก็ล้างออกให้ทันทีครับอ่ะจังหวะนี้คายเราเนี่ยแข็งยาวๆครับแฝดเราออกไปสับนะครับแต่ด้วยความทีมถึกครับบอกเลยกายหงิดเลือดแทบไม่ลดอลิสฮิวขึ้นมาครับฮิวเท่าไหร่ครับ สามพัน นะฮะนี่ขนาดโดนตัดฮิวจากเอสกับยูนะฮะอ่าไม่เป็นไรครับเราก็เล่นกันไปครับคางุระแปะกายภาพเบาบางต่อนะครับไม่ติดสักตัวครับต้านก็เยอะเพราะว่าใช้ไพ่นะครับแต่คางุระเราล้างออกมาและเกลิดัสกายหงิดทุบเข้ามาแข็งหมดครับแต่ว่าปลุกคายขึ้นมาและคายได้ลูดโซ่หนึ่งดอกครับนี่ฮะทำต้านเยอะก็จะโดนขี้หนักๆแบบนี้เลยนะครับก็เจ็บอยู่ครับและลีน่าฮิวขึ้นมา สองพัน เท่านั้นครับอันนี้คือโดนกดฮิวจากหมายูกับเอสเรียบร้อยแล้วนะฮะ และลิงเราเล่นครับทุบเข้าไปครับเบาๆแต่ว่าก็ฮิวได้ สองพัน กว่าอยู่นะครับอ่ายืนได้ครับโดนใบสวนกลับมาฮะตอนนี้เหลือแต่ skill เอส ครับจังหวะนี้ครับ เอส ขออนุญาตลดบล็อกนะครับพร้อมลดฮิวไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยติดครับส่วนใหญ่เห็นไหมติดแบบพวกกายภาพเบาบางนะครับอ่ามีลดบล็อกที่เกลิดัสนิดหน่อยครับและลิงเราเป่าเข้าไปครับโอเคครับแปลงร่างแยกร่างออกมาครับกันสถานะด้วยลิงเราจะไม่ติดแข็งครับจังหวะนี้และอลิสของกายหงิดฮิวเข้าไปเด้งเลือดมาพันกว่าครับลิงเรากระทืบพื้นไปอีกหนึ่งทีครับโดนคิรัวๆครับจังหวะนี้เพราะว่า บล็อกน้อยครับอ่าบล็อกน้อยแล้วก็โดนเอสลดบล็อกไปด้วยนะครับในบางตัวนะอ่าโอเคแล้วจังหวะนี้ครับเอสสับเร่ง turn เข้าไปครับก็เร่งพวกฮิวของอลิสได้ด้วยอ่าเร่งฮิวของอลิสได้แล้วอลิสฮิวเข้ามาเท่าไหร่ครับพันสี่ครับบางตัวบางตัว สามพัน เพราะว่าไม่โดนตัดฮิวครับและคายลูดปื๊ดเข้าไปครับอือหือเรียบร้อยอลิสเกิดมาด้วยแหวนหกครับ และฝั่งเรานะครับโดนลิงกายหงิดกระทืบเข้ามานะครับฮิวขึ้นมาประมาณพันสองครับฮิวน้อยเราก็พอไหวละคายเราตีซ้ำไปเอลิเซียล่วงไปแล้วหนึ่งครับและลิงเราเป่าต่อบึ้มเข้าไปฮะลดบล็อกไปด้วยนะครับและเอลิเซียกายหงิดล่วงไปแล้วครับจังหวะนี้รีน่าฮิวขึ้นมาฮิวอลิสแค่เก้าร้อยอะทุกคนเออฮิวอลิสแค่เก้าร้อยและลิงเราทุ้งเข้าไปอีกนะฮะทุ้งเข้าไปอีกโดนคิรัวๆฮะจังหวะนี้ฮะถ้าเกิดว่ามันฮิวแรงเนี่ยคือเขาจะไม่ล้มเลยนะครับโอเคเราติดแข็งหมดครับโดนเกริดัส ซี หก เข้ามาฮะและเอสเราลดบล็อกต่อครับ ลดบล็อกต่อนี่โดนลดบล็อกโดนกายภาพเบาบางนะครับก็จะโดนกายภาพแรงนะฮะเกริดัสเขาฟาดเข้ามาแข็งหมดสี่ตัวแต่ว่าเรียกไอ้แฝดขึ้นมาครับและไอ้แฝดจะได้เล่นไหมช็อตนี้ไอ้แฝดไม่ได้เล่นพี่คายขอเล่นก่อนครับคิทุกดอกเน้นๆครับเรียบร้อยลิงตายเกิดมาด้วยแหวนหกครับและรีน่าครับ ครึ่งหลอดและอลิสล่วงไปแล้วลิงกายหงิดทุบกลับมาครับโอ้โหเรียบร้อยหินหมดเลยครับเหลือเอสตัวเดียวครับสับหัวไปครับเร่ง turn ลิงไปด้วยนะฮะแต่ว่าเหมือนจะเร่งไม่ติดนะเมื่อกี้ลิงเขาต้านเยอะครับเขาทุบกลับมาฮะและตรงนี้ฮะลิงเราได้เล่นเหมือนกันครับลิงเราก็โหนเสาทุบกลับไปครับเรียบร้อยฮะตอนนี้เจ็บหนักลีน่าจะตายแล้วและลีน่า skill buff เข้ามานะฮะเพราะว่าฮิวไม่เหลือนะครับและจังหวะนี้แข็งหมู่ครับโอ้โหฝั่งผมไม่ได้เล่นอีกแล้วครับและลิงของกายหงิดทุบเข้ามาฮิวครับผมเรียบร้อยแต่ว่าผมเด้งเลือดสู้ครับ โคตรสูสีฮะจังหวะเมื่อกี้คือผมคิดว่าผมแพ้แล้วแต่ว่า คือไอ้ลิงอ่ะมันยังไม่ได้ใช้ passive นะครับแล้วมันก็เด้งเลือดสู้ขึ้นมาได้นะครับคือต้องบอกว่าผมก็ได้สู้กับกายหงิดทีมถึกเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ตอนแรกที่ผมใช้เอลิเซียคือมันไม่มีภาพเลยทีมกายภาพมันสู้ไม่ได้ยังไงทีมกายภาพตอนนี้ผมให้ภาษีเอสดีกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะชนะแบบทีมได้ทุกรูปแบบมาดูตอนที่เจอกับทีมโควิดเมลคีกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับเขาเปิดมาด้วย stun ครับและ stun ไปที่ลิงผมที่จอง skill ไว้ไม่ได้เล่นครับและคายผมได้ออกก่อนครับพอลิงโดน cancel ไปแล้วฮะโดน damage ไปจุกๆมีเลียโดนไปครึ่งหลอดแล้วครับแล้วเขาก็แปะโควิดเข้ามาครับตามสูตรของเมลคีครับและคางุระตื่นขึ้นมาล้างให้พร้อม buff damage ครับแล้วก็ได้ buff damage จากแฝดด้วยแล้วตอนนี้คายเรา damage หนักสุดๆครับตอนนี้ฆ่าได้แล้ว gen เกาะขึ้นมาด้วยแฝดครับและฝั่งเขาครับโปรยฝนเข้ามาครับจังหวะนี้บึ้มเข้ามาครับแล้วเราเด้งเลือดเบามากครับเพราะเขาใส่ยูกับเมลคีที่ลดตัดฮิวได้ครับแล้วเราสับเข้าไปครับจังหวะนี้ไม่ตายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนลิงจะตายด้วยเลือดไหลมากกว่านะครับและลิงเขาทุบกลับมาลิงเราติดหินยาวๆครับชีวิตแรกนี่แทบจะไม่ได้เล่นลิงผมนะฮะแต่ว่าเอสผมเนี่ยลดบล็อกฝั่งเขาไปนะครับพร้อมแปะกายภาพเบาบางไปติดทุกตัวนะครับและคายเนี่ยได้ตีมันๆครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามบล็อกโดนลดไปแล้วแถมกายภาพเบาบางด้วยนะครับและแฝดสับเข้าไปแล้วแฝดสับเข้าไปช็อตนี้ครับบึ้มเข้าไปครับและชุบคางุระขึ้นมานะครับพร้อมกับเสกโล่ให้กับทั้งทีมนะฮะและฝั่งนู้นครับ เอลิเซียเร่ง turn เข้ามาครับเอสผมไม่ไหวแล้วครับผมโดนเร่ง turn ครับไม่เป็นไรครับคายได้เล่นได้ตีนะครับและลิงเราได้เล่นแล้วครับเป่าขึ้นมาครับโอเคมีเลียเขาล้มครับเจ็บหนักอยู่ครับเพราะโควิดมันเริ่มแพร่กระจายเต็มหัวแล้วนะฮะและมีเลียเขาลำมาครับจังหวะนี้ครับคายเราเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยแหวนซอมบี้นะครับและลิงเราเป่าไปครับทุบหมดฮะจังหวะนี้ล่วงไปแล้วครับลิงเขาก็ล่วงเหมือนกันครับลิงเขาไม่เหลือแล้วตรงนี้นะฮะมีเลียเขาเพิ่ม cooldown เข้ามาแต่ว่าลิงเราสบายๆครับและโอ้โหคากุระใช้ skill ที่เทพที่สุดในเกมและเรียบร้อยล่วงไปแล้วนะครับเรียบร้อยฮะคายเก็บไปให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพตอนที่สู้กับทีมโควิดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะว่าแฝดเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ gen เกาะให้เราได้แบบเยอะมากๆเลย นะครับอ่านี่ก็จะเป็นของฝั่งศัตรูนะครับอีกสักหนึ่งเกมครับเป็นทีมกายภาพเก่าที่ผมเล่นนะครับก็คือง่ายๆครับเปลี่ยนจาก เอส เป็นเอลิเซียนั่นเองนะครับฝั่งนี้จะเป็นเอลิเซียครับฝั่งเราจะเป็น เอส ครับมาดูว่าเราเสียเปรียบหรือเปล่าครับฝั่งเขาเปิดก่อนด้วยนะฮะแล้วฝั่งผมแข็งไปสามตัวนะครับแต่ว่าคายผมยังไม่แข็งได้เล่นอยู่ครับและคายเราดีดเข้าไปครับโซ่เด้งครับคายเขารูดมารูดกลับครับโอ้โหจังหวะนี้โคตรแรงครับแต่คางูระยังยืนได้อยู่และคายผมครับรูดไปครับบึ๊บปั๊บปักโอเคครับไม่มีใครตายครับคายเขาดึงโซ่กลับมานะครับคายแบบออก skill กันโคตรมันนะครับและลิงเขาทุบมาครับและเราครับฉกงูเข้าไปครับเรียกได้ว่าติดแค่ตัวเดียวเท่านั้นฝั่งเราติดเยอะครับแล้วฝั่งเขาทุบเข้ามาครับเรียบร้อยฮะแฝดผมไปแล้วหนึ่งชีวิตครับและโดนโซ่ซ้ำไปนะครับและโซ่หล่นอีกครับคางูระตายและฮิวขึ้นมาจังหวะนี้ครับแฝดโดนหนักมากครับแฝดฝั่งผมฝั่งผมก็ฟาดมาฟาดกลับครับและแฝดผมออกไปสับครับเรียบร้อยแฝดเขาตายนะครับเพราะว่ามันมีทะลุทะลวงแล้วเราสับต่อครับคางูระเขาฮิตหมดครับแล้วเขาเด้งเลือดขึ้นมาด้วยลิงพันสองเท่านั้นครับเพราะว่าโดน S กับ U กดเอาไว้และตรงนี้ครับเขาฮิวขึ้นมาได้แค่ห้าร้อยเท่านั้นนะโดนกดฮิวนะครับและเร่ง turn ไปจังหวะนี้ครับไอลิงเหลือแปลงร่างแค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับเอลิเซียล่วงไปแล้วนะฮะและเอลิเซียใบสวนกลับมาติดสี่ตัวกูจะตาบอดนะฮะโอเคและตรงนี้ใครเราตีครับโซ่เด้งไปครับและลิงเรายังได้เล่นครับโชคดีไม่ใบลิงนะครับและลิงแปลงร่างออกมาเป็นแฝดสามครับลิงเขาติดอำนาจแล้วคายเขาดึงกลับมาครับ skill แม่ง cooldown กลับมาแล้วแล้วโซ่มันจะหล่นหัวแล้วแต่ไม่เป็นไรครับโซ่มาบึ้มไปครับชิวๆอยู่ลิงเราถึกลิงเราสู้นะฮะและคายเราดึงกลับไปครับ cooldown วนกลับมาแล้วและแฝดเราสับลิงเขาเกิดมาด้วยแหวนหกบ้าไปแล้วนะฮะแล้วฝั่งเขาสับเหมือนกันครับคางูระผมล่วงแล้วมันได้สับสองรอบ เจ็บๆนะฮะจังหวะนี้แต่ว่าลิงเรายังไหวครับลิงเราทุบคายเขาไปคายเขาเพิ่งเกิดมาลิงเราสวนกลับไปครับคิวขึ้นมาได้ สองพัน ครับเอสเรายังยืนได้ครับและคายเราเด้งแล้วครับคายเราตีซ้ำครับแต่ลบปั๊บไม่ติดลิงเขาเป่ากลับมาครับจังหวะนี้ติดหินไปแล้วครับคายผมนะฮะเหลือแค่ศึกลิงแล้วครับและตรงนี้เอสเร่ง turn ไปตายไปสองครับ และจังหวะนี้ครับเหลือแค่ลิงครับ ลิงกลับร่างแล้วครับและลิงมันก็แปลงร่างอีกครั้งหนึ่งครับและลิงเราโดนและลิงเราก็สู้กลับครับแปลงร่างกลับครับเรียบร้อยฮะเราก็ชนะไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพตอนเจอกับทีมกายภาพด้วยกันนะครับโดยที่เปลี่ยน เอส เป็นเอลิเซียนั่นเองนะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้ฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ line up ทีมกายภาพตอนนี้นะครับใครที่บอกว่าแฝดกากเนี่ยมันไม่กากนะครับมันเก่งมากๆแล้วก็เป็นตัวสำคัญมากๆในทีมกายภาพเลยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้หรือไอเดียในการไปประกอบบิวทีมจากคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ พี วี พี เยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับและคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ